พวกแกสินะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งจริงๆโอเคเมื่อกี้ตรวจสอบโปรแกรมนะ เอาละครับสวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมครับ นายพลสตีฟ ซึ่งผมอยู่ในรายการ The Game King นะฮะ ที่ผมมาแบบเนี่ยไม่มี skin นี้ก็เพราะว่า โดนตัดเน็ตไปนั่นเองครับ แต่ท่านผู้ชมก็ต้องถามว่าผมจะอัพยังไงเนี่ยก็ต้อง ให้โทรศัพท์ไปสิครับเอาโทรศัพท์อัพนะ สมัครเน็ตก็วันละ 20เติมวันละ20ก็พอได้อยู่มั้ง โอเคนะฮะวันนี้ผมมาเปิดซีซั่นใหม่นะครับผมเนื่องจากว่าซีซั่นแรก เซิร์ฟเวอร์มันโดนลบไปเองนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะลองถอด <coughs> ก็จะลองถอด พัดลมของโน้ตบุ๊กนะฮะ เนื่องจากว่าผมเห็นมาหลายคลิปแล้วนะฮะ ที่แบบว่ามันจะมีเสียงกร รัวๆแล้วทำให้เสียงผมนั้น เบาลงนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็จะเปิดพัดลม เบอร์2แทนนะฮะ <laughs> แล้วก็เป็นพัดลมด้วยกันนี่หว่าพัดลมมันก็พัดลมชนิดเดียวกันนะไม่ใช่น้ำน้านะแต่น้ำหลังก็ พัดลม ไฟฟ้ากับพัดลมไฟฟ้าจากโน้ตบุ๊ก <laughs> ไม่รู้ว่าสาระมันไม่ค่อยมีนะอันนี้ก็เสียงดังได้นิดนึงนะฮะ ก็ผมก็จะเริ่มเล่นเสียงผู้ใหญ่บ้างนะฮะโอเคมีแกะ2 3โอเคครบนะฮะวันนี้ผมก็จะมาตัดต้นไม้นะฮะเป็นนายพลสตีฟนะฮะก็ต้องเป็นตามชื่อนะนายพลนะ ก็จะใช้ ตัวละครสตีฟจนจบซีซั่นเลยนะฮะโอเคนะฮะ หรืออาจจะไม่จบซีซั่นก็ได้เฮ้ยจะมืดเลยเหรอวะ นะฮะถ้ามืดนี้ก็คือแบบงามไส้นะฮะ คงของยังไม่มีนะเตียงนอนก็มีอยู่ ไม่มีสิ เอาได้เห็ดมา เนาะเห็ดโอเคเก็บไว้ก่อนละกัน เปิดเจอเห็ดสีแดงก็ทำซุปได้นะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกาะเห็ดนี่จะอยู่ส่วนไหนของประเทศชาตินะฮะ ก็หายากทีเดียวนะฮะ วันนี้ก็ลงมอสเสียงเงานะฮะอาจจะแสบตาไปนิดนึงกับต้นไม้ต้นนี้นะฮะ แล้วก็กราฟิกอันสวยงามนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะถ้าใช่ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ไม่ต้องกดแชร์นะฮะเดี๋ยวผมเขาข้างว่าแชร์ผมกากนะฮะโอเค เอาเป็นว่ากดแชร์ก็ได้นะแต่ถ้าท่านปรารถนานะฮะหรือไม่ต้องชมก็ได้อย่าสิไม่ ผมก็จะสำรวจถ้ำนี้ก่อนนะฮะ ถ้าสั้นมันก็มีตรงกั้นบ้างสิ ถ้ากดตรงนี้ไปเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอคำกวนนะฮะ <laughs> คำกวนอะไรที่อะไรคำกวน เราจะสร้างบ้านในนี้กันนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยหาแก่นะฮะได้ยินเสียงงูอยู่ใกล้ก็ ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ โอเคผมจะทำตรงนี้เป็น ฐานทัพแล้วกัน ฐานทัพจำลอง ก็ เอาดินมากบตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ จะมีรอยอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็มาข้างในดีกว่า คุณก็ต้องทำกระจกตรงเนี้ยมาปิดตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยป๊าบป๊าบให้แบบมีแสงสว่างของลาวานะฮะ แบบเดี๋ยวแม่งเผลอแบบลวกไฟ ชิบหายนะฮะ ชิบหายก็ซื้อที่เซเว่นนี่ร้านค้า นกนิ่งช็อปถุยมันร้านค้าเกมพี่ โอเคเยอะนะฮะ ทำขวาน เอามาทำซากอะไรวะเนี่ย ทำดาบนะฮะก็ไม่รู้จะทำมันที่อะไรนะทำไปเถอะ แล้วก็ทำ pickaxe นะฮะ แต่หรือเรียกว่าได้อิโต้ไม้ก็ได้นะฮะ นี่ ก็ทำเซียนมันเกรียนมานะฮะ <laughs> ทำเซียนมันเกรียนมาก็เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เนี่ย ก็เล่นฮอนก็เจอพวกเกรียนเยอะแยะมากมายนะฮะ ไม่ค่อยเจอพวกเกรียนหรอกเจอก็เจอพวกคนแบบ เขาชอบเล่นแบบตัวไม่เป็นมาแม่งจะเลือกตำ สากกระบือเลยนะฮะ โอเคก็ทำที่นั่งไปก่อนโอเคทำแบบที่นั่งส่วนตัวนะ ฐานแล้วก็มีเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไปไหนไกลนะฮะอยู่ในถ้ำแล้วก็มีใช้มีเงินมีทอง มีกองมีไข่นะฮะ ไข่เนี่ยหาจากไก่นะฮะเราก็ไม่มีไก่ซะด้วยสิ อีเอาไป5อันก่อนนะฮะก็ทำเตาเผากันเลยดีกว่านะฮะ ก็มีเสียงลาวาจะไปไม่เจอจะเอาน้ำมาวางใกล้ๆลาวา แบบสีสันสวยงามนะฮะ พอทานเข้าไปก็ ไปหาของกันอีก ก็ขุดซ้ายด้วยนะฮะ ที่แกะนะฮะอยู่ที่3 เมตรนาฬิกา3 เมตร 3 นาฬิกา4โว้ว ตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะก็แหลกพอสมควรนะ โอเคหลังจากที่ผมจะเอามอแสงเงาออกเนี่ยแบบโอ้ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะฮะ แต่ก่อนนี่ กูรับไม่ได้ แลกจนกูตะโกนว่าทำไม ก็ร้องมัวนะฮะ โอเคต้นไม้สองต้นนะทำทัช จะบอกให้มอแสงเงาแบบมืดจริงๆสุดๆนะฮะ โอ้ยเจ็บ ทางไหนวะเนี่ย อ้าวหลงบ้านนะฮะ เดี๋ยว เราทางนี้ทางนี้ตรงไป ตรงไปใช่ไหม โอเคตรงนี้ เอาไม้มากบตรงนี้ก็ได้แล้ว ก็เอาใส่ไป ขอไม้กบก่อน ป้องแนง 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 โอเคนี่ว่าทำเป็นบันไดแทนนะ โอเค ก็ทำเตียงก่อนแหละ นี่ ปาบปาบ ปาบนี่ยะ แค่นี้แล้วก็อุดมสมบูรณ์แล้วนะฮะ มีแค่นี้ชีวิตดำรงถึง20 ปีได้เลยนะเนี่ย ทำประตู2 บาน ประตูก็ทำนี้ นะฮะนี่อันนี้เอาอันนี้ออกมา ป้องเน่งป้องเน่ง ป้องเน่งป้องเน่ง ก็จะได้ประตูมาเรียบร้อยว้าว ว้าวนี่เสียงก็เสียงผมนะอีอี ก็ทำ ดาบแล้วก็นี้ โชว์นี่ดาบแล้ว ทำ pickaxe ชิง ก็ต้องขุดหินมาทุบไปกระทบตรงนู้นนะ โอเค โอเคนะเพิ่มเสียงไปนิดนึงเวลาผมทำแบบเสียงเข้มๆมันก็จะดังนะ ดังพอสมควรเลยแล้วก็ไมค์ก็จะขี้กากกากเกลื่อนนะ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะฮะผมอี ก็คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะลงชาติไหนนะเน็ตไม่มีนะ แล้วคุณจะขุดทางไหมเนี่ยขุดหินก่อนสิพี่ มันก็จะไม่ค่อยมืด เราทำแบบน้อยๆน้อยๆตรงนี้แล้วกัน สูงจังวะ โอ้โหมืดเลย ซอมบี้เกิดในงามไส้เนี่ย ทางนี้นะฮะถ่านหินถ่านหินไม่เอา เอาถ่านไม้ก่อน โอเคฮะสองอันโอเค ก็ปักไว้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วตรงนี้ แล้วไปปักทางนู้นอีกนะฮะ ต้องการซอมบี้กัดขานะโอเค ว้าว มันก็เป็นที่ที่ดีนะฮะ ยังไม่ได้ขุดทรายมันเลย อ๋อนอนได้แล้วบวกฮะบวกลบลบลบจะบวกก็ไม่เอาลบอีก ที่ผมแบบที่คลิปหลายๆ part ผมทำแบบเสียงเบานะ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ทำเสียงใหญ่ก็เพราะว่าผมไม่อยากเอาหน้าไปใกล้จอผมใช้โน้ตบุ๊กอยู่นะ โอเค ขุดทรายขุดทราย มา หกอัน หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกก็มอสวรรค์ก็รอกันก่อนนะฮะ เนื่องจากว่ามีน้องแบบ กวนประสาทนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะฮะเพราะว่า ไม่ได้ดูเวลานะฮะก็ผมจะเอาแบบ เป็น 5 โมงผมก็ปิดนะหรือไม่ก็น้องผมมาก็ปิด โอเคไปอย่างนี้นะฮะก็ทำอะไรดีวะ เผา ทรายไปเผานะ เอาดินเอาดินดินดินทำดินทำพวก ทำพวกโอเคได้แล้ว ก็ค่อยมาตกแต่งบ้านทีหลังแล้วกัน บ้านอาจจะเลอะละปึกละปุงก็ช่างมันนะค่อย ทำการพัฒนาแล้วกัน พัฒนาถ่ายวันไหน จะได้ถ่ายวันไหนเนี่ย แล้วไม่ก็ไปแอบทำนะฮะ โดยที่ท่านผู้ชมว่าไม่ต้องรู้นะไม่ต้องรู้หรอก นะไม่ได้บ้านเดียวกันก็ไม่ต้องรู้หรอกนะฮะ <laughs> พูดซะโอ้โห เดี๋ยวเขาได้ขึ้นเลยแบบกดออกจากคลิปเลยนะเนี่ย อย่านะอย่าเพิ่งอย่าดูให้จบก่อน แล้วแม่ผมก็จะแนบไฟล์ไปให้เพื่อนอัพให้นะ โอเค แต่มันจะอัพ channel มันนี่แหละงามไส้อีอี เซิร์ฟก็channel ผมก็ CGK T The Game King นะได้ยินมาพอสมควรนะฮะ นี่ไงหมูที่ผมเห็นได้ยินเสียง ไปทำกับบ้านตูอยู่ไหนฟะเนี่ย อย่างนี้เดี๋ยวมันต้อง โอ้ย หัวร้อนละเครียดกับหอย MMR เหลืออยู่ 1,900 มั้ง 1,900 จะบ้าเลยครับ โอ๊ยโอ๊ยอ่ะโอ๊ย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  มันร้ายจริงๆ ก็แค่เอากระจกมาปิดตรงนี้ใช่ไหมวะ เอาก่อนเกะกะตา ปิดตรงนี้โอเคได้ โอเค เอากระจกแบบนี้วางเลยดีกว่า ได้แล้วนะ ดินกบไปก่อน จะสวยนิดนึงนี่ อยากให้มันแบบเหมือนเตาผิงไฟอะแต่ว่า กดอีกรอบนึง นี่เหมือนเตาผิงไฟนะ โอเค ก็ตกแต่งบ้านก่อน นี่ก็ เดี๋ยวก็ดินกบเลยแล้วกัน จะพบทำไมวะเนี่ย ก็ขยายบ้านก่อนโอเค ผมก็จะไม่มีอะไรพูดมากนะฮะโอเค ก็ดูกันไปนะฮะโอเค ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายนะอี แค่ว่าสุดก็กลับบ้านแล้วนี่ อยู่นี่มี Wi-Fi นี่ ก็ต้องย้ายบ้านนี่ โอเค เราทำทางนี่โอเค แค่ตรงนี้ถึงตรงนี้ก่อนละกันเนาะ มันก็ว่ายาว เดี๋ยวมันเตอร์ ขุด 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 ขุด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  มานี่ก่อนนะทางเข้า ขุดออกก่อน ในเนี่ยสวยงามนิดนึง เราก็ต้องไปหาของสินะ ก็สวยงามขึ้น นี่ ตรงนี้ไม่ถึงตรงนี้ นี่ ปาปาปาโอเค ของใส่ไปก่อน เอาไม้ไป นี่ด้วย ผมเอาแยกของก่อนประมาณนี้ เอาขอขวานมา ตัดไม้กันก่อนดีกว่า ไม้จะหมดละ ก็เริ่มจะมืดละก็ใช้เวลาไม่คุ้มก่อนแล้วกัน เลือดก็โอ้โห นี่จะมันสับปะหลังวะเนี่ย แสบตาจริงโว้ย ดูหน้านายพลสตีฟไปก่อนแล้วกันอี คิดจะมีแอปเปิลตกให้ไหมนี่ ผมก็งงอยู่นะต้นโอ๊กมันมีแอปเปิลเหรอวะ ฮะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้อยู่นะ ผมก็อยากรู้นะต้นโอ๊กมันมี แอปเปิลนั่นแหละ ผมได้ยินแต่ว่าไอ้ต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลมันก็ต้นแอปเปิลแม่งต้นแอปเปิลมันคืออยู่ต้นไหนฟะเนี่ยเย็ดเค โอเคนะ เราก็จะไปฆ่าหมูกัน ผมว่าฆ่าซอมบี้ถ้าผมได้ยินว่าฆ่าซอมบี้เยอะ มันก็จะได้อะไรวะ มันก็จะได้ ฆ่าซอมบี้เยอะมันจะได้อะไรวะ ก็ต้องไปหาเหล็กนะ นี่มันทำอีกทำหนึ่ง เราค่อยไปดูนะ ไปบ้านตัวเองโว้ เคียงต้นไม้ต้นสองต้นว่าก็ทางบ้าน จะได้เห็นประตูนะฮะ ดูก่อนนี่ มันมืดอยู่เหรอวะ ลงไม่ถึงนี่เอง ดิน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  ตรงนี้น่าจะถึงนะ ลมไม่ถึงหรอวะ มันยังปิวอยู่นะ โอเคยังพัดก็ใช้ได้ฮะ โอ้ อ้าว ไงล่ะเจ้าพวกหนูข้าคือนายพลสตีฟ <laughs> โอเคแต่เสียงไม่คือเท่าไหร่ยังไม่เคยได้ยินเสียงสติงด้วยซ้ำ โอเค โอ้ยคอหักตาย ใช่ เราว่าจะทำอีโต้อันใหม่ อันนี้มันกลับไปแล้ว It so the and toe the and toe เอาไปสักสองอันนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยข้ามใหม่กันแล้วก็บุกถ้ำนะ ก็ ถือตัวคาบก่อน ก็ถือติดตัวไปด้วย เอาท็อปไปด้วย นี่ เริ่มมืดสังเกตได้เลยเนี่ย นอนก่อน นอนสิวะ นอน นอน โอ้ยหิวนอน อยากจะมาตาย ให้ข้าได้นอนเถอะท่านเทพเจ้า ข้าหิวนอนช่างเหลือเกิน ให้ข้านอนเถอะ นอนอาย นอนสิวะนอนแล้ว อ้าวโว้วโว้วโว้ว ท้องฟ้าแจ่มใสน้ำลายก็ยืดลงมา คนเอ๋อเนี่ย ทำพีเขา ก็แม่น้ำก็สวยอยู่นะฮะ ใครชอบแบบนี้ก็โหลดเอานะฮะ โหลดเอาก็ทำร้ายจิตใจ เขาชิบหายเลย โอ้ย เหลือแค่อีก3 วันเถอะอยากทำนาแล้วอยากทำฟาร์มแล้ว ทางนู้นกันนะ ถือทอดไปแล้วกัน อยากได้เหล็กอ่ะอยากได้เหล็กอ่ะ เหล็กอ่ะเหล็กอ่ะ เอ้ยจ้าโอ้จมน้ำขึ้นทางไหนฟะเนี่ย นี่ออก โอเค นี่ยา อายาชักจักปัจเฮ้ย เดี๋ยวไกลบ้านอยู่นะฮะ ผมจะลองไปไม่ค่อยไกลดูนะเนื่องจากว่าหลอดอาหารหมดอยู่หมด เจอหมูพอดี ก็ฆ่าเลยละกัน จริงๆก็เจอวัวอยู่ตัวหนึ่งนะอยู่ทางนู้น ไกลอยู่ มันต่อมาซะ เอาเฮ้ยนี่เจ้าอร่อยจริงๆตายสักเถอะ โอ้โหโอ้อิ่มเลยอ่ะ นี่ไงวัวที่ผมพูดมันตะกี้นี้ อ๋อก็ไกลอยู่รู้แค่ว่าทาง ตรงนะรู้แต่ว่าทางตรง โอ้โหโอ้โหช่างสวยงามอะไรเช่นปานนี้ ลองหาเหล็กไปดูนะเหล็กดูเรื่อยๆอยากอยู่ในน้ำมากกว่าโอเค ลองเข้ามาดูกัน มันจะไม่เยอะกันแล้ว ฮะ เจ้าหมูน้อย ก็หาดูตามซอกตรงแถวภูเขาดูนะฮะ ภูเขาหิมะหรือปลาหมึกโอ้โห ตั้งแต่ที่โอ้โห ข้าเจอเจ้าแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้ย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  อยากเจอไฟเหรอ ทำไมน้ำมันไม่ไหลฟะเนี่ย โอ้ย ตายซะ โอ้เจ็บจริง เจ็บถึงทรวงไส้ เนื้อหมูหมดแล้วโอ้กระดูกมาอันนึงนะ โอ้ยทำน่ากลัวเฉลยเกิน ไม่รู้ว่าเกมนี้บั๊กอะไรนะ แต่เนี่ยตัวได้แล้ว มันน่าจะมีแบบคำสั่งเหมือนเซิร์ฟเนาะ เอา ใช้ได้แม่งว่าแม่งคนทุกคนแม่งไม่หลงทางหรอก ด้วยในเซิร์ฟเนี่ย แล้วก็มาไกลจริงๆ ข้าขอกินเนื้อเจ้าหน่อย ใครตายแล้ววะ เจ้าหมู เจ้าหมู อยากเจ็บคอเลยโอ้โห ขอกินหน่อยขอกินหน่อย โอ้ อิ่มจริงๆ ข้าอิ่มกับเจ้ามากแล้ว ไก่นะ ปล่อยข้ามาเลี้ยงเจ้าดีกว่า โอ้ยเจ็บคอเว้ย นะฮะเสียงประจำตัวนะอย่าเอาไปเลียนแบบเลยนะเดี๋ยวเพื่อนเขากระทืบกันเสียงเหี้ยอะไรของมึง นะฮะ ว้าวว้าว โอเคนะครับก็ขอแบบจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าแม่กับน้องกำลังจะมา ที่จริงแม่มาแล้วแหละแล้วแม่ก็ไปแล้วนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ